เคล็ดลับความสำเร็จที่ 3 มองตัวเองว่าไม่ได้เป็นลูกจ้าง นับจากนี้จงรับผิดชอบ 100% เต็มต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็น และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังจะเป็น อย่าหาข้ออ้างหรือกล่าวโทษคนอื่นว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาหรือความล้มเหลวของตัวคุณเอง จงเลิกพร่ำบ่นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตคุณที่คุณไม่พอใจ อย่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม คุณต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเอง ถ้ามีบางสิ่งในชีวิตของคุณที่คุณไม่ชอบ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าจะเปลี่ยนแปลงมันหรือเปล่า เพราะคุณคือผู้กำหนดโชคชะตาและชะตาชีวิตของตัวคุณเอง คนอเมริกัน 3% บนยอดพีระมิดมองตัวเองว่าไม่ได้เป็นลูกจ้าง พวกเขาไม่สนใครว่าจะเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้เขา หรือข้อผิดพลาดร้ายแรงที่สุดที่คุณทำก็คือ การคิดว่าคุณกำลังทำงานให้กับใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวคุณเอง คุณเป็นนายตนเองเสมอ คุณคือประธานบริษัทที่บริการตัวคุณเองเสมอ <laughs> ฉันเป็นประธานบริษัท ไม่ว่าจะอยู่ในขณะนั้น คุณจะทำงานในตำแหน่งใดก็ตาม เมื่อคุณมองตัวเองว่าไม่ใช่ลูกจ้างใคร เท่ากับว่าคุณได้พัฒนาความคิดในแบบของเจ้าของกิจการขึ้นมาแล้ว ซึ่งเป็นความคิดของคนที่เป็นอิสระ รับผิดชอบต่อตนเอง และรู้จักเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง แทนที่จะรอให้ใครทำบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่คุณเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาเอง คุณมองตัวคุณเองว่าเป็นเจ้านายของชีวิตคุณ คุณมองตัวคุณเองว่ามีหน้าที่รับผิดชอบต่อสุขภาพร่างกาย ฐานะทางการเงิน หน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ รูปแบบการใช้ชีวิต บ้าน รถ และทุกองค์ประกอบที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคุณ นี่คือกรอบแนวความคิดของเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง คนที่รับผิดชอบต่อตนเองจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์อย่างมาก พวกเขามีความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำเสมอ พวกเขาชอบอาสาทำงานต่างๆ และเรียกร้องความรับผิดชอบเพิ่มเสมอ ผลที่ตามมาก็คือ พวกเขากลายเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าและน่านับถือที่สุดในองค์กร พวกเขาเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาที่จะรับตำแหน่งที่สูงขึ้น และมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นในอนาคต คุณเองก็ควรทำแบบนั้นด้วยเช่นกัน คำถามก็คือ ถ้าคุณได้เป็นประธานบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่1วัน หรือไม่ก็รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบริษัทที่คุณทำงานอยู่ สิ่งเดียวที่คุณจะเลือกเปลี่ยนแปลงทันทีคืออะไร ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร ให้จดมันลงในกระดาษ วางแผน และเริ่มลงมือทำเสียตั้งแต่วันนี้ การลงมือทำครั้งนี้เพียงครั้งเดียว ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้ว เอาล่ะครับ สิงโตจะพาทุกคนไปเล่นเกมเศรษฐีที่ 3 อุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เริ่มกันเลย ระบุเหตุผลและข้ออ้างที่คุณชอบหยิบยกขึ้นมา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องอุทิศตัวให้กับเป้าหมายทางการเงินของคุณอย่างเต็มที่ คุณกำลังโทษใคร หรือสิ่งใดว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณย่ำอยู่กับที่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นใครหรือสิ่งใดก็ตาม จงยืดอกรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองอย่างเต็มที่ แล้วลงมือทำเสียตั้งแต่วันนี้ ฉันคือกัปตัน ผู้ควบคุมจิตวิญญาณของฉัน ฉันคือผู้กำหนดโชคชะตาของตนเอง วิลเลียม เฮเล เป็นไงล่ะครับ เคล็ดลับความสำเร็จที่ 3 ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ และใครยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือกดแชร์ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดกันด้วยครับ อ้อ เกือบลืมไปแน่ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ของสิงโตหรือยังครับ ถ้าดาวน์โหลดแล้ว คลิกชมคลิปต่อไปเลย